สวัสดีครับเพื่อนๆ น้องใหม่ นะฮะที่ ซื้อบอนสีมาแล้วก็ นำมาปลูกนะครับก็เป็นความสวยที่อยู่ในบ้านเรา นะฮะแต่ ผลพลอยได้ที่เราได้รับจากการปลูกนะก็มี นะฮะเพื่อนๆก็สามารถนำไป ต่อยอดได้ นะฮะวันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าการผสม เกสรบอนสีนะฮะ ก็เป็นเรื่องไม่ยาก นะฮะถ้าเราเข้าใจนิดนึง ผมก็เคยทำผิดมาหลายครั้ง แต่ตอนหลังๆก็ก็ได้อยู่ และยิ่งเป็นต้นเดียวกันนะฮะ ต้นเดียวกัน ถ้าเราไม่ผสมกับเกสรต้นอื่นก็จะง่าย นะนี่คือเวลานะเวลา เวลาที่เหมาะส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มก็ประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆดูเวลานะฮะ ที่ผมที่ผมมาตั้งนาฬิกาไว้นะฮะ ก็เมื่อเย็นผมก็เดินไปดู หกโมงเย็นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็จุดนี้เกสรตัวผู้ ยังไม่มีกลิ่นหอมและก็ยังไม่มีละอองสีเหลืองๆนะฮะ แต่พอมาดูตอนทุ่มครึ่งก็เห็น เกสรตัวผู้เป็นละอองฝุ่นๆสีเหลืองๆนะเพื่อนๆดูดีๆนะ ตรงจุดนี้นะคือเกสรตัวผู้ ถ้าเป็นละอองฝุ่นเหลืองๆเพื่อนๆก็ ดมลองดมกลิ่นดูฮะถ้าจะให้ชัวร์นะดมกลิ่นดูถ้ามีกลิ่นหอม แสดงว่า สามารถนำไปผสมเกสรได้นะฮะจุดนี้คือเกสรตัวผู้ตัวนี้คือเกสรตัวเมีย นะเพื่อนๆลองดู นะแล้วก็เพื่อนๆก็ลองนำไป ไปทำดูในบ้านเราได้ นะอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ นี่ตัวผู้อยู่ด้านบนนะฮะอันนี้ตัวเมียอยู่ด้านล่าง นะครับก็เวลาที่เหมาะสมส่วนใหญ่ที่ผม ประสบผลสำเร็จในการผสมพันธุ์ผสมเกสรนะฮะ ก็ประมาณนี้เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม นะครับ คลิปก่อนๆที่ผมก็เคยทำไว้ก็มี แต่วันนี้ เห็นเกสร ของดอก แล้วก็บอนสีชนิดนี้นะฮะหรือชนิดไหนก็ได้ฮะ ส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะฮะ เพื่อนๆมีสีไหน ชื่อไหนเหมือนกันนะบอนสี แล้วก็ เกสรที่เหมาะที่สุดก็คือ จะเป็นฝุ่น ละอองสีเหลืองๆแล้วก็เกสรตัวเมียจะมีน้ำเยิ้มๆอยู่ นะอยู่ข้างในนี้ แต่ เขาไม่สามารถ เกสรตัวผู้เนี่ยไม่สามารถลงมาผสมเกสรตัวเมียได้เพราะว่า กลีบดอกตรงนี้เขาจะแคบ นะแล้วก็จะบังอยู่ ทำให้เกสรตัวผู้ลงมาไม่ถึงเกสรตัวเมีย ก็ไม่เป็นเมล็ด แล้วก็จะฝ่อแห้ง นะฮะแต่ถ้าผสมสำเร็จ ก้าน ก้านช่อดอกเนี่ยก้านดอกเนี่ย จะ จะแข็งนะฮะไม่ไม่ไม่เหี่ยวถ้าไม่เหี่ยวนะถ้าก้านไม่เหี่ยวนะถ้าเราผสมเนี่ยถ้าเราผ่าแล้วเนี่ย ก้านไม่เหี่ยวนะฮะ ก็แสดงว่าประสบผลสำเร็จในการผสมเกสร นะฮะถ้าก้านก้านดอกไม่เหี่ยวนะฮะหรือเกสรตัวเมียอ้วน อ้วนขึ้น แสดงว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็จะสักพักหนึ่งก็จะมีเม็ดดำๆนะเพื่อนๆก็ เตรียมนำไปขยายพันธุ์เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดถ้าแก่เขาก็จะหล่น แต่ส่วนใหญ่ที่ผม ผสมเสร็จก็ จะให้เม็ดเขาหล่นเองหล่นตามใต้ต้นแล้วก็จะขึ้นมาเอง นะ ส่วนเพื่อนๆจะไปขยายพันธุ์ไปไปอบไปไปเพาะที่อื่นก็ได้ก็ก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวผมจะจะกรีดให้ให้เพื่อนๆดูนะต้องกรีดตรงนี้ นะเพื่อนๆต้องกรีดตรงนี้ กรีดใต้กลีบดอก ลองไปดูคลิปเก่าๆผมมีอยู่ นะฮะ ตัดเพื่อจะให้เกสรตัวตัวผู้ ไหลลงมาอยู่เกสรตัวเมีย นะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมกรีดให้ดูแล้วนะฮะ ก็จะอาจจะมัวๆนิดนึงนะพอดีมันตอนมืดพอดีส่วนใหญ่จะเป็นเวลากลางคืนฮะ จะผสมเกสรนะฮะ ก็กรีดกรีดออกแล้วอะ กลีบดอกเอาออกแล้วกรีดดีๆนะฮะอย่าให้โดน เกสรตัวเมียนะนี่คือเกสรตัวเมียนะอยู่ด้านใน ด้านล่างคือเกสรตัวเมียด้านบนคือเกสรตัวผู้ นะเพื่อนๆก็ นำคัตตันบัตก็ได้ ดึงใบปลายออกหน่อยให้มันนิ่มๆนะฮะแล้วก็ แตะ แตะเกสร ตัวผู้ด้านบนฮะด้านด้านบนเขาจะเป็น เป็นฝอยๆนุ่มๆนะฮะ ขอโทษนะเพื่อนๆพอดี ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เห็นไหมฮะ พอได้อยู่นะฮะ พอดีมืดฮะขอโทษทีนะฮะ ก็แตะเกสรตัวผู้นะเพื่อนๆนะผมเคยทำไปคลิปก่อนแล้ว ก็จะเป็นละอองเหลืองๆฝุ่นเหลืองๆนี่ แล้วก็แตะตัวเมียแตะตัวเมียด้านล่างนะฮะ เพื่อนๆต้องผ่ากลีบดอกอันนี้ออกไปเลย กลีบดอกอันนี้ออกไปเลยนะฮะ ตัดดีๆอย่าให้โดนตัวเมีย อย่าให้โดนเกสรตัวเมีย นะฮะ แล้วก็เอาออกไปเลย ผ่าออกไปเลยฮะอันนี้ อย่าให้น้ำขังให้โล่งๆแบบนี้ไปเลย แล้วก็ปล่อยแล้วก็ลูดเกสรตัวผู้ที่อยู่ด้านบน ให้ลงมาแตะตัวเมีย เพราะตัวเมียเขาจะเหนียวอยู่แล้ว นะครับอันนี้ผสมพันธุ์ต้นเดียวกันก็จะง่ายนิดหนึ่ง นะจะออกดอกง่าย เพราะว่าเป็นเวลาที่ที่เหมาะที่สุด นะแล้วก็ลูดข้างบนลงมา เพื่อนๆต้องต้องต้องเบาๆนะเพราะว่า ถ้าเกสรสมบูรณ์เนี่ยเขาจะหล่นหล่นง่ายเกสรตัวผู้นะเป็นละอองแล้วก็หล่นง่าย เพื่อนๆต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆนิดนึง แล้วก็มารูดกับตัวเมีย นะครับ รูดให้ทั่วๆเลยฮะรูดให้หมด นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเมีย ตัวเมียตรงนี้นะฮะ ถ้าผ่านไปทักอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้าตัวเมียตรงนี้อ้วนนะฮะ ตรงด้านล่างเนี่ยอ้วนแสดงว่า ประสบผลสำเร็จในการขยายพันธุ์ นะฮะส่วนตัวผู้เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวไปเอง จุดบนนี่นะฮะเขาจะค่อยๆแห้งไป จุดที่สำคัญคือถ้าตัวเมียอ้วนตรงนี้ตรงตรงนี้เกสรตัวเมียถ้าอ้วนขึ้นแสดงว่าประสบผลสำเร็จ นะฮะแล้วก็ก้านดอก จะอ้วน จะไม่แห้งเหี่ยว นะฮะถ้าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเนี่ย ก้านดอกเหี่ยว เกสรตัวเมียแห้งก็แสดงว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะฮะ นะครับเพื่อนๆลองลองดูนะฮะ แต่ถ้าอ้วนๆขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้ เนี่ยนะครับตรงนี้ตัวเมียตัวเมียเนี่ยถ้าอ้วนขึ้น หรือก้านดอก อ้วนไม่แห้งเหี่ยวแสดงว่าประสบผลสำเร็จ นะครับเพื่อนๆก็รูดรูดให้หมด เกสรตัวผู้ที่ติดติดอยู่ตามช่อดอก เอามาแตะตัวเมียด้านล่าง แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย พอใกล้ๆเม็ดแก่เม็ดดำๆแล้วค่อยเอามา เอาถุงพลาสติกมาคลุมมาครอบไว้ เพื่อไม่ให้เม็ดมันหล่น นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูเพราะว่า อยู่ในบ้านเราลองลองดูแต่ส่วนใหญ่ผมจะ พอเป็นเมล็ดก็จะให้หล่นหล่นมาตามโคนต้น ให้เขาขึ้นเองธรรมชาติ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกต้นที่มันเคยหล่นหล่นจากเมล็ด มันก็งามดีนะฮะ หรือเพื่อนๆมีที่ชำก็ไปแล้วแต่นะ เกสรตัวผู้อยู่ด้านบนนำมาแตะตัวเมียอยู่ด้านล่าง ถ้า ผ่านไปหนึ่งหรือสองอาทิตย์ถ้าเกสรตัวเมียอ้วนด้านล่างนะเกสรตัวเมียอ้วน ก้านดอกไม่แห้ง ก็แสดงว่าประสบผลสำเร็จ นะครับก็รอจนกว่าเม็ดจะแก่ เม็ดดำๆแก่แล้วค่อยเอาไปเพาะ นะครับ ก็จะบอกให้เพื่อนๆแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆมองไม่ชัดไปดูดูคลิปเก่าย้อนหลังที่ผมทำไว้ วิธีการผสมเกสรบอนสีนะฮะ ก็เวลาก็ประมาณประมาณนี้ทุ่มสองทุ่ม เป็นเวลาที่เหมาะ นะครับ ถ้าเกสรเริ่มเริ่มตัวนี้เริ่มแตกเพื่อนๆต้องต้องคอยสังเกตดีไม่เกินวันสองวัน ถ้าเล่นเกสรตัวผู้เนี่ยไม่เกินวันสองวัน ก็จะ ผสมได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม